เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีช่อง Just Crazy Game ด้วยนะวันที่นั้นมาอยู่ในสองเกมที่เคยเล่นกันมานานมาแล้ว ตอนนี้ก็ปิดเซิร์ฟหายไปอยู่พักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่แล้วมีอะไรนะ อ่านว่าอะไรนะเคนอะไรนะ เอาที่ออกเสียงง่ายๆ
ไม่รู้ Arcane ฉันเรียกไลแอนนะ Arcane Lineage
Arcane Lion อ่านถูกหรือเปล่า อย่าโทษพวกกูไอ้เหี้ย
อาจจะผิดนะครับท่านผู้ชม
แต่ตอนนี้เกมได้กลับมาเปิดใหม่ ยกระดับกราฟิก แล้วก็ยกระดับ gameplay ให้แบบดีมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนคนแล้วมันก็re-data พวกเราใหม่ด้วย แต่แบบไม่ต้องห่วงนะสำหรับคนที่แบบเสียเงินสุ่มเผ่าไปเพราะเผ่ายังอยู่ แต่ว่าทุกอย่างหายหมดนะครับผม เสียงเกมมันจะดังเกินไปหรือเปล่าวะเฮียโอ้ open your eye
แล้วก็เกม เพิ่งเปิดวันนี้ตอนนี้
open your eye right maker เฮีย so much to do เอ้ยไอ้เฮีย I know all this alright ไอ้เฮียกูรู้หมดทุกอย่างแล้วฉันเคยผ่านเกมนี้มาก่อนนะ
<laughs>
เอาล่ะ ไม่ต้อง tutorial หรอกไอ้เฮียเคยเล่นมาแล้ว เอาระบบมันเหมือนเดิมปะวะกราฟิกแม่ง แล้วนี่หน้ากูเนี่ย
อุ้ยโอ้โห UI การอัพของมันรู้สึกอย่างนั้นดีว่ะลงตา
สรุปกูจำไม่ได้แล้วว่าเกมนี้ถ้าเราคนที่ยิ่งคนที่เล่นในระดับ hard เนี่ยมันจะ ในระดับ hard นี่มันจะแบบมันจะแตกต่างยังไงจากคนที่เล่นใน easy วะ
ถ้าคนเล่นระดับ hard แค่ระดับ hard นะมันจะมี ฮิวเลือดอ่ะ ฮิวเลือดไอเสียเงินแล้วก็ โดนตีเจ็บกว่ามั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็หาเงินยากกว่าหาของยากกว่า
นั่งเล่น
แล้วก็จะมีระดับ Legendary ด้วยไม่รู้ว่าปัจจุบันมีไหมเอ้ยเนี่ยคนระดับ Legendary อ่ะเห็นปะที่มันเป็นสีม่วงอ่ะ นั่นน่ะคือโดนทีเดียวตายเลยตายแล้วตายเลย <laughs> แค่ครั้งเดียวนะ มีชีวิตหนึ่งเดียว
<laughs> โดนทีเดียวตายเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเขามีชีวิตเดียววะใช่
แล้วก็ของ ของ มีชีวิตเดียวไงก็มีชีวิตเดียวแล้วก็หาของก็ประมาณน่าจะยากกว่าระดับ hard เลยมั้งอันนี้ไม่
เอาล่ะแล้วก็เสริมเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่ไม่เคยเล่นเกมของค่ายนี้มาก่อนนะก็คือเกมนี้เนี่ยคล้ายๆมีแนวแบบระบบการตายที่คล้ายๆ
ได้เล่นกระจอก
Devoken เลยก็คือตาย3ครั้งเริ่มรีเล่นใหม่นะ และมันก็จะมีระดับความยากที่ก็พูดไปเมื่อกี้กันด้วยก็คือมันมีความยากแบบง่าย normal แล้วก็โคตรยากไอ้เหี้ยซึ่งถ้าคนเล่นในระดับปกติเนี่ยหรือว่า easy นะเราต้องเรียกมันว่าอะไรว่าระดับปกติเนี่ย ระดับที่แบบไม่ติดข้าวหลามตัดไอ้
ระดับปกติต้องเรียกเป็น normal
ต้องเรียก normal อ่ะ
ต้องเรียกเป็น normal
กูเรียกว่ามันง่ายนะเว้ยเพราะว่ามันกูเรียกมันว่าง่ายนะเพราะว่าแบบมันฮิวเลือดฟรีด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่มันเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
วิธีการเล่นของเกมแนวนี้ก็คือแบบว่าถ้าเล่นในโหมดปกตินะ
ก็นี่แหละนี่คือ normal
normal เนี่ยเราจะสามารถฮิวหรือว่าได้รับปกติอะนะแต่ถ้าหากมึงเล่นในระดับความท้าทายที่แบบเป็น hard เป็น very hard เนี่ยก็จะแบบว่า เวลาจ่ายเงินเนี่ยนะ เวลาจ่ายค่ารักษาแม่งคิดแพงไอ้เหี้ย
ใช่
เอาแล้วเราต้องเริ่มทำอะไรก่อนเนี่ยกูจำอะไรไม่ได้เลยมันต้องไปเลือกอาวุธตรงไหนวะ
กูไม่รู้กูเปิดมากูวิ่งออกนอกเมืองแล้วตีสลามก่อนเลยอะ
เราอยู่ไหน add party มาดิ
ไอ้เล็ก แป๊บนึงนะโดนโจรกระซวกหน้าอยู่
กูอยู่เซิร์ฟเดียวกับพวกมึงปะเนี่ย
ผมจะเป็น นัก นายหยุดแล้วเดี๋ยวกับฉัน
น่าปัญญาอยู่
ใช่ ปัญญาบอกไปกินข้าวแล้วสลายไปแล้ว
กูก็อยู่นะ
สัญชาตญาณบอกว่าให้ฉันต้องวิ่งออกจากเมือง
แล้วกูชื่ออะไรวะเนี่ยเฮีย
เพื่อไปเป็นนักต่อย ของชื่อเอ้ยของชื่อแล้วว่ากูพูดผิดพูดถูกแล้ว
สีชื่ออะไรวะ
อ๋อฉันชื่อ เอมเบอร์พาร์เกอร์เพราะผมญาติสไปเดอร์แมนเนี่ย
เอมเบอร์ปาร์เกอร์ป่ะเฮีย
เออ
อ๋อนี่เห็นละลัมเบอร์แอมเบอร์
เห็นปะ แอมเบอร์พาร์เกอร์
ได้เชิญปาร์ตี้เลยอะไรเปิดมาเลเวล3แล้วว่าเฮีย
เอาแน่นอนเปิดเกมมาสิ่งแรกที่กูทำกูวิ่งออกไปตีมาก่อนเลยแล้วกลับมา
speedrun เลยเหรอ
up เวล
ไปฮะ
เฮ้ยมันไม่ได้ speedrun หรอกแต่มันแบบมันเดือดเนี่ย
อ่ะอยู่ไหนวะ
อ๋อนี่ไงปาร์ตี้
อยู่ไหนอะปิดแชทไงวะรำคาญแชทวะ
ทำไมปาร์ตี้มัน ในลองเชิญใหม่ได้ปะ
ปาร์ตี้อ๋อต้องสร้างปาร์ตี้ก่อนลืมเฮีย
อืมฉันไม่ขึ้นก็เลยงงโอเคนี่ไงรับเลย
นั่นนายอยู่ไหนนะ
อุ้ยตื่นเต้นว่ะ อยู่กลางเมืองอยู่กลางเมืองมา up เวล
อ๋อนี่ละ จะเปิดไมค์วะ no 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 ผูกปากซะผูกปากซะไอ้เหี้ยอย่าพูด
โอ้ย
คลิปกูกูเป็นคน
<laughs> ใจเย็น
คลิปกูกูเป็นคนบทนำไม่ใช่มึงมาพูดพามเหี้ยอะไรอะไรแต่ละ ไอ้พวกเหี้ยนี่มัน มึงสู้ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
อาวุธที่ต้องการเล่นได้ใช่
เดี๋ยวขอหาก่อนร้านอาวุธอยู่ไหนวะ
แต่ต้องมีเงินไง
นี่ปะ
ตอนนี้ฉันมี20 บาท
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
มันอีกท่านไหนที่ไหน
อ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
ลองหาป้าย ร้านค้าเปล่า โอเค อาวุธกี่บาทอาวุธกี่บาท
โอสตาฟ50 โกเลย
หมัดหมัดอยู่เนาะ50เลย
50โกเลยอันนี้หมัด
ไหนดูดิ
มันเป็น 50ทุกชิ้นโอ้ยัดแม่
หมัดโอ้โหมี 20 บาท ไปไปไปเราไปฟาร์มกันได้เงินเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาแบ่งกันอีกที
เออ มาเลเวลกันดีกว่าว่าแต่สีเป็นเผ่าอะไรวะ
เออไออะไรสักอย่างอะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นแบบมันไม่ใช่สายเวทอะ
มันจะเป็น
มันเหมือนสายโจรอะ
มันจะเป็นเขียวๆอะไรวะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เขียวๆอะไรวะ ตุน
อ๋อนี่ไงเหมือนกันเลย
ตุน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 
แปดโดนอะไรมาวะทำไมเลือดลดวะน่ะ
อ๋อกูตกหลังคาบ้านเนี่ย
เออ
เอาล่ะสำหรับใครที่
<laughs>
ถามว่าเกมนี้เล่นยังไงนะในการตีมอนนะมันง่ายมากเลยละเอาหน้าไถไปกับดินเดี๋ยวมันก็จะโผล่ลงมาให้มึงตีเองอะ
เออ
สูตรแบบ Undertale เฮีย
ฉันไม่เคยเล่นกับเพื่อนอ่ะคือแบบถ้ามีคนเจอคนหนึ่งก็จะไปด้วยหมดเลยปะหรือว่า
อ๋อมันจะมีให้กดอันนี้อยู่ไว้ yes or no ไว้ฮะ
อ๋อว่าแบบจะเข้าร่วมด้วยไหมนะ
ใช่
อ่าตอนนั้นน่ะนักเวทอ่ะแฟกเห็นปะไอ้ป้อมปราการอ่ะ
อ่าฮะ หอคอยมันดูดีขึ้นกว่าเดิมเลย
ใช้ 40 เหรียญเหมือนเดิม ดูดีมากเลยไม่เหมือนกับหอคอยแล้วก็ปล่องอ่ะ
มาแล้ว ตุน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 โจรสเต็ป
โอเค อ่าเรียบร้อยหลบเลยหลบได้เรียบร้อย
หลบได้เหรอวะนะ
ไม่ได้
โจมตี attack อะไรอะกิ่งไม้เหรอ ติ๊บเลือกติ๊บเฮ้ยเชี่ยระบบดีว่ะเฮียระบบดีขึ้น
อืม
และระบบการของเกมนี้ก็คือการอะไรนะแบบ
สไตล์ก็คือ ต่อย
turn-based นะการโจมตีแบบ turn-based แล้วก็นี่แหละ เสียดายมันไม่มาตีกูก็เลยให้ดูไม่ได้ว่าแบบเวลาน่าจะโดนตีเป็นยังไง
ก็ใช้คีย์บอร์ด ครับ
นี่
อืม
เชี่ยบันไดล่องหน
ระวังนะตกถึงตกจะไม่เจ็บแต่ก็เสียวๆอยู่นะ
อยากเห็นเห็ดอะ
เราต้องเลเวล5ก่อนเนี่ย
ใช่ เลเวล 5เดินเส้นทาง quest เราได้นี่
ใช่แต่ว่าเหมือนมันจะไม่มีให้กดยืนยันนะเพราะว่าอยู่ๆฉันก็ว้าไปหานายเลยอะ
โอ้งั้นก็น่าจะเปลี่ยนละไอ้เหี้ยโดนดึงนี่ฮะ
อืม
มันออกยากกว่าแต่ก่อนหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวลองหาพื้นที่นั่น
ลองใช้สูตรแบบ Undertale ไหม
เอ้ยเดินไปเดี๋ยวก็เจอนะ
ใช้สูตรแบบ Undertale อะ Undertale เฮีย วนหามอนนะ
สูตรพวก speedrun นะ
เออ มาละสองตัวเลยเหรอรอบนี้
นี่ไง อ่านายน่าจะได้ โอ้ไม่กูเล่า
เอ้า
ตกใจ
เฮ้ยเอ้ายังไม่ได้ไม่ได้แต่บล็อก
นี่ไง
dodge ไม่ได้ เชื่อมันเร็วมากเออเนี่ยเวลาเราอยู่ในหน้าถูกโจมตีอ่ะเออเราจะเจอแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นั่นแหละก็คือจะให้เรา quick time event ขึ้นมาให้กดให้ทันนะ ถ้ากดโดนสีเหลืองช่องเล็กๆตอนนั้นจะเป็นการ dodge แต่ถ้าหากโดนสีแดงจะเป็นการบล็อกเฉยๆอะไรวงฟ้าๆข้างบนอะ
เจคีวะ ฉันไม่แทบจะดอทไม่ได้เลยอะถ้าหากว่าไม่ ดวงไม่ดีอะเพราะว่าแบบ
reflex วัยรุ่นเนี่ย
ไอ้นั่นมัน
พวกกู
เออรีเฟก
reflex วัยรุ่นเอ้าไม่โดนเออ
รีเฟกกูไม่มีดิแม่งแบบระดับศูนย์เลยอะ
ทุบ เอาละ ทำไมกูโดนเจ็บกว่าไอ้สีวะเนี่ย เฮ้ยอันนั้นอะไรอ๋อเมืองเชี่ยกูก็ได้ว่าอะไร
ฉันอัพเลือดไงอย่าลืมฉันในนั่น
อัพเลือดอัพ skill แล้วกูมีตังค์เท่าไหร่วะ10โกเฮีย เราต้องเก็บ50 เพื่อซื้อวันเริ่มต้นเลย
มันมี N30
เฮ้ยนั่นอะไรอะม่วงๆนั่นแหละ
เดี๋ยววะ
แล้วคน
ผมเอง
เอ้าไอ้เชี่ยโดนท่าพิษ เน้น
อ้าวโดนนะ
เหี้ยสลามส้นตีน
นายอย่าลืมนะว่ามันมีแคปเลแคปผลึกอะ
เอ้า นะฮะ
ผลึกฟ้าว่ามันแบบสูงสุดเท่าไหร่อะ โอ้ยเอาเรียบร้อยมาแต่พูดมาแต่แฟมเกือบไปละ
สมัทอี
อืม
แกพิษเลยไอ้ที่นี่มันยังตีกับสลามยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ
มันจะตีจนตายแล้วน่ะอะไรวะน่ะ
ทำไมเลเวลยังเวลหนึ่งอยู่วะอ๋อมันต้องเอาไอ้ผลึก64ไปอันนี้ใช่ไหมจำได้ละ
ใช่ใช่
แล้วก็วิธีการมันขึ้นเวลคือการเอาไอ้นี่ไปแลกใช่ไหมไปแลกเป็นเลเวลใช่ปะ
มันไม่มีโลก ใช่ผลึกสีฟ้า N
เอาล่ะเมื่อเราสะสมเจ้าตัวของคริสตัลเนี่ยในจำนวนที่พอแล้วเนี่ยนะ
A
ก็มาที่กลางเมืองไอ้ตรงนี้ พรมสีแดงกด M ที่มันแล้วก็รอสักแป๊บมันจะพาเราเข้าสู่ห้วงนิมิต สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปหาไอ้ลูกกลมๆตรงนั้น
ใช่แล้วก็
คุยกับมันซะ แล้วเราต้องเลือกอันไหนวะ Show me him light เหรอ him light
เออ สำหรับ สำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับไอตัวเลือกที่หนึ่งคือการอัพเวลหนึ่งขั้นส่วนตัวเลือกที่สองคืออัพเวลที่เราสูงสุดได้ มันเป็นระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับ
อ๋อแล้วต้องเลือกอันไหนนะอันที่หนึ่งหรืออันที่สองวะ
ใช่ อันที่สองไปเลยเพราะว่าอัพทีเดียวอะ
อ๋ออันทีเดียว
ไม่ต้องไปนั่งกดเหมือนแต่ก่อนนะ
เอาล่ะนี่พอเมื่อเรากดไปแล้วนี่นะ เอาล่ะหลังจากนี้ก็เข้าสู่หน้าต่างการอัพ skill ซึ่งผมจะเล่นเน้นเป็นเวทนะสิ่งที่ผมจะไปลงทุนก็คือผมจะลง spell ของ arcane ก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีคาถาหรอกแต่กูลงไปก่อน เกมนี้เนี่ยนะอัพเลือดทำไมไม่จำเป็นหรอกถ้ามึงหลบได้อะ
อ่ะที่ไปเมื่อวานวันนี้ด่าละเรียบร้อย
ได้ด่าได้ใช่เกมกระจอก อันนั้นเขาทำอะไรวะ
ใช่ ทำเซอร์ไปเขียนก่อนนะครับ
อันนี้เมืองใหม่เหรอวะเนี่ย
เอ้ย น่าจะใช่เอ้ยมีเอ็นไอ้นั่นด้วยนี่พ่อค้ารับอ่ะ
อะไรอะ Can you teach me anything สามารถสอนฉันได้หรือเปล่า
อ๋อทำไมมันให้เลิน อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันคือไอ้ Beastmaster
คานาคาโนไอ้อะ
ลืม มัน Beastmaster เอ้ยอ๋อฮะ
หืม หืม ชื่ออะไรวะน่ะ
อ๋อ มีอะไรให้ดู บันไดล่องเหิน
เอ้ยจ้าทะเลาะกับบันได นี่มัน Fear and Hunger เหี้ยทะเลาะกับประตู
แล้วคือ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยนะแฟดดูดิ
<laughs>
ล่างเหิน
ไอ้เชี่ยนี่อะไรเนี่ย
เปิดใหม่ก็แค่ไหนนะครับโอ้ยกูมันก็เหมือนกัน
เปิดใหม่มาก็โดนเล่นเลยอ่ะ <laughs> ชื่อบันไดไม่เป็นทุกเกมเลยมั้ยเนี่ย
เปิดใหม่มาก็เจอ เลยนะครับ
<laughs> ชื่อบันไดเป็นตัวตน ชื่อมันเกม Roller ไอ้ Road Racing Road นี่หว่าเกมรถเกียร์มันรถบรรทุกอะ Roller Road Racing เนี่ยเหรอวะเหี้ยถ้ากูจำไม่ผิดชื่อเกมชื่ออะไรวะ
บันไดทุกอันเลยวะเนี่ย บันได
สะพานล่องหนอะ
แข่งลองดูดิบันไดทุกอันเลยวะ
ไม่เหลืออันนี้ไม่เหลืออันนี้ไม่
ทุกอันเลย
แล้วพื้นมึงนี่เป็นอะไรเนี่ยเหี้ย
แล้วเอ้ยที่นี่มีอะไร อุ้ยอ้าว
มีสลามไม่ตีอะโหขนาดในเมืองยังมีกลัวนี่น่าจะเป็นเมืองมันนี่น่าจะเป็นเมืองร้างแล้วคนในเมืองนี่น่าจะตายกันหมดละ
น่าจะเมืองร้าง อุ้ยอุ้ยโชคดีว่ะเอาเมื่อกี้สีเหลืองนี่เออช่างมัน
เฮ้ยคุณอย่าลืมนะคุณอาจจะแบบแตะเส้นเล็กๆสีแดงตรงนั้นนะ
เป็นเส้นบางๆที่มองไม่เอาเรียบร้อยเผลอกดเร็วไปเออ ต่อยมันเลย
สมาร์ทอี ไม่เป็นไรเข้าไปคุยกับจิตนิมิตตัวเองก็ได้ขายของที่ไหนวะ
ได้ปะ
ที่นี่ที่ไหน
หาร้านดิอันไหนมีเอ้ยอันนี้เปล่าวะ รูปยาเหรอยาไม่น่าจะขายได้ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็คุณหมอ ต้องหาป้ายว่ะ
นี่ปะนี่นี่
พี่ช่วยทำป้ายให้มันเรืองแสงได้ไหมนะ
นี่ปะคุยกับยี่นี่ปะ
อ๋อเนี่ย เนี่ยเหรอ เฮ้ย
มันต้องถือของที่จะขายปะ
หืม เกนลอสบัตมันมีตัวเลือก อันอ่ะกูลองดูร้านยาดิมา เฮ้ย
นี่อะไร
แปลก
อะไรวะ
Let's go gambling
เฮ้ยไอ้เหี้ย50 บาทกู
เฮ้ยเล่นเลย
50 บาทกู
เฮ้ย ออกมาออกมา
มันออกไงวะ
ออกได้ปะ
ไม่ได้กดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมันต้องมันเล่นยังไงวะจำไม่ได้ละ
พิมพ์50
50โอ้โหเดี๋ยวนะ
เพราะมันเป็นขั้นต่ำ
อี
เดี๋ยวผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ไม่ชำนาญเอ๊ะ มันมาขึ้นเลขเท่าไหร่ตอนนี้ขึ้นเลขเท่าไหร่
หกหกโพธิ์ดำกับเคคิง
อ๋อ 16โอเค stand ก่อนพิมพ์คำว่า stand แบบ stand โดอะ
มีตัวอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยสแตน
ไอ
TAND ป่ะ
STAND
เอ้ยเชี่ยพิมพ์ผิด
ใช่ใช่ใช่ stand
TA
อ่าฮะ
ของมันเป็นเก้าอ่ะเหี้ย
stand ต่อ19แย่แย่ละ อ่ะเรียบร้อย
ตังกู
โอ้โน ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปฟาร์มมาเดี๋ยวมาเล่นเอง
ตังกู เอ้ยอัพเร็วๆก่อน
หน่วยเลย
โดนเลย
แล้วคือกูมีเงินไม่พอแล้ว
การมานานเป็นสิ่งไม่ดี อย่าไปหาเล่นมันนั่นเดี๋ยวหมดตัว
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้ยมันกด
มันขึ้นได้ยังไงวะ
ปีนได้เลย มัน มันไต่ก็ไม่
อีไต่ขึ้นเอ้ากูไต่ กูบินขึ้นแล้วลูกพี่ไม่ขึ้นให้กูไอ้เหี้ย
เอ้าทำไมผมขึ้นได้นะ เอ้ยเมื่อกี้ขึ้นได้วะขึ้นได้ไงวะ เออเนี่ย
เออ เออขึ้นไปได้ข้างบนมีอะไรบ้างวะเนี่ย
มันจะไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยมีไม่มีทางขึ้นไปต่อเลย
เฮ้ยมีคนอ๋อนี่เจอหมัดแล้วเจอหมัดแล้ว
โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองพี่55 บาท อ้าวเรียบร้อยได้แล้ว
แล้วไม่มีหมัดด้วยนะ
ไอ Iron Body เออจะได้ perk Iron Body มาไป
ถ้ากูจะไปคุยกับพ่อมดนี่นะ
โอ้ยระบบเด็ก ใช่นายต้องไปคุยแล้วก็40 บาท
มันต้องมีคาถาก่อนนะ
แต่นายต้องมีไม้กระทาก่อน
เอาล่ะหลังจากที่พวกผมเนี่ยไปทำการฟาร์มเงินมาเนี่ยนะตอนนี้ก็มีกำลังทรัพย์พอที่จะไปซื้อวุธได้ละ มันตรงนี้ไม่ใช่เหรอสิตรงไหนว่าที่ซื้อวุธอะเราเข้าไปกันเมื่อกี้อะ
อ่าเอ้ย ผมความทรงจำสั้นไอ้นี่นี่เปล่านี่เปล่า
ตรงไหนว่าขึ้นไปข้างบน
อ้าวไม่ใช่
นี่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 ดูป้ายหน้าร้านนะ
โอ้
โอ้ยบันไดยังยาก
โอ้ย เลิกวิ่งก่อนเลิกวิ่งก่อน เหมือนเดิม
โอ้
อันเล็ด อืม
นี่ได้เลย
โอ้โห
แล้วเอาไปหาพ่อมดเลย
ดูปัด
กูกูกากา
ไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวฉันอัพเวลไปหนึ่ง
เอาละ อะ
อัพเวลก่อน <laughs> มีเพชรในตัวเพียบเลย
แต่ก็มีเหมือนกันอัพเปลด้วยนะ
อืม สนามชักได้บูปินมาเลยฮะปูไปปูปินแล้ววะ ชาโด โคอ่ะ อ่าดูทรงน่าจะเป็นเราใช้เลย
ขึ้นบันไดล่องหนไปเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนแต่ก่อนเป็นทางเล่าหนแบบแม่งไม่เห็นอะไรเลยยกเว้นแสงกับประกายเล็กๆอะ เออเข้าไม่ได้วะไม่ได้เป็นนักเลไม่ได้เป็นนักเวท
40 บาท
นี้ เงินไม่พอ
จ่ายแล้ว
พอดิ
เรียบร้อยแล้ว มี70 บาทแน่
เออแล้วมัน
ขายอะไรก็ไม่รู้ได้ตั้ง100 เลยใช่ไหม
ให้เงินยังไงวะ
ไม่รู้จำไม่ได้แต่คงไม่สำคัญอะไรมั้ง เอาละทีฉันก็จะมีพลังเวทแล้วสินะ
อ่าอันนี้คืออะไรวะ โฟเทิร์นไม่รู้
โอ้
ใช้เลย
โหไกมงเนี่ย
คืออะไรวะ
มันมีออร่าสีฟ้ารอบตัวเลยอะ
กูทำอะไรเนี่ยกูเปิดมัน
โดน magic ฉันไปซะ
เออกูทำอะไรเนี่ย
การไล่เวทน่ะลืมเลือกเป้าหมาย ฮึฮึฮึ ฮึ เฮ้ย
คิดเขา อ๋อ
ไม่ขี้นะแต่ถึงขนาดไม่ขี้ยังแรงใช่ไหม
โอ้ย อดคาดเลย
โจมตีมันไอไฟสีฟ้าที่ดูหน้าตาน่ากลัว
อืม
เห็นยากนี้เห็นเยอะมากเก็บแม่งเนี่ยปรุงยา
มันคืออะไรไม่รู้วันนึงนะอ่านความสามารถก่อน Effective อ่าก็คืออ่านไม่ออกนะครับพอดีเป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่เจอ ขอแปลไป <laughs> เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ขออนุญาตแปลก่อนนะครับ
อะไรไม่รู
แม่งเอ้ย้
อะ
ฉันอัพเสร็จละมา อัพให้ถึงเลเวล9พอเพราะว่ากูอัพได้แค่นี้ ไอ้นั่นหมด
ขายของต่อดีกว่านี่ดิ
สลัดหมด
ซื้อของกัน ดิว เออไม่มีสตังค์เลยฮะ
กำลังลง
ขายไม่ได้
คือใครวะ เซิร์ฟเวอร์ร่วมกันหนึ่งอันคือ Creature of Sonaria She Her อ่าฮะ มันส่งคำขออะไรมาวะคำข้อความ ถ้าไม่ส่งข้อความมาผมไม่รับอยู่แล้ว ลบ
ไปได้ต้อง2เลเวลเลยนะ แต่เกมนี้มันเริ่มตันเท่าไหร่นะ30ใช่ไหม
อืม ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เกิน30อะประมาณ50ไม่ก็45
เอาละ ของเงิน
ปาหินจะมี hyper chance ในการหลบ ในการออกจากสนามต่อสู้ เฮ้ยเอ้ยอืม ครั้งสุดท้ายอย่า
เชี่ยโดนพิษ
เออ ได้แฟนเขาว่า
กูออกไม่ได้ลาก่อนนะ
ไม่ การจากไปในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของสี ผันตัวไปเป็นเทพอะเรียบร้อย
เหี้ยสีออกไม่ออก skill กันหลบไม่ได้เลยเหี้ย เรือหายไปขีดหนึ่งเลยเหี้ย
ฉันปาหินเสร็จแล้วฉันก็กดกระโดดหลบไปเลยอะ
ปาไปแล้วแต่มันไม่ติดไอ้เหี้ย
โอ้โห อ๋อ
เอาล่ะเดี๋ยวพัก part ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
แต่เวลา อืม
เอาให้พวกกูแบบแอบฟาร์มหมดเดี๋ยวกลับมา
นี่ไงก็บอกเขาเดี๋ยวว่าแบบสำหรับคนที่ อยากทดลอง skill นะฮะว่าเป็นยังไงก็มาทดสอบได้ที่ตรงนี้
นี่ ข้างล่างนี่เลยในหลุมเมื่อกี้อะ เอาล่ะในส่วนของวันนี้
เออ
Arcane Lineage เนี่ยนะก็ต้องขอแบบพักพาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่เป็นการทดลองกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะส่วนถ้าใครที่ แอบเดี๋ยวให้พวกกูไปฟาร์มก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาสอนไกด์ต่างๆในเกมนี้นะซึ่งวันนี้นะพวกกูก็ขอตัวลากันไปก่อนและกราบสวัสดีกันด้วยนะอย่าลืมกด Subscribe นะมันฟรีนะเป็นกำลังใจพวกกูนะ ไปละ